เทศบาลนครหาดใหญ่จัดกิจกรรมขยะอันตรายแลกไข่เพื่อส่งเสริมการคัดแยกขยะโดยหนึ่งครัวเรือนแลกสูงสุดได้สิบห้าฟองค่ะประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกันอย่างคึกคักค่ะ กลุ่มงานส่งเสริมสิ่งแวดล้อมสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครหาดใหญ่มีการส่งเสริมการคัดแยกขยะในชุมชนจัดกิจกรรมขยะอันตรายแลกไข่หนึ่งครัวเรือนแลกได้สูงสุดสิบห้าฟองโดยตั้งจุดบริการที่ข้างหอประชุมของทางเทศบาลมีประชาชนในเขตพื้นที่ให้ความสนใจนำขยะอันตรายรวมถึงขยะรีไซเคิลขนกันมาแลกไข่กันอย่างต่อเนื่องอาทิถ่านไฟฉายถ่านลิเธียมหลอดไฟแบตเตอรี่มือถือซากโทรศัพท์แบตเตอรี่วิทยุสื่อสารที่เสื่อมสภาพรวมไปถึงกระป๋องสเปรย์กระป๋องยาฆ่าแมลงจำนวนมากโดยมีเกณฑ์การได้รับไข่ไก่ตามจำนวนขยะอันตรายที่นำมาเช่นหลอดไฟแบบกลมแบบเกลียวสามหลอดได้ไข่หนึ่งฟองถ่านไฟฉายสามก้อนได้ไข่หนึ่งฟองแบตเตอรี่หรือว่าซากมือถือหนึ่งเครื่องได้ไข่สามฟองซึ่งประชาชนแต่ละคนก็ขนขยะอันตรายกันมาอย่างเต็มที่เป็นกระสอบมาก็มีนะคะได้ไข่คนละสิบห้าฟองทุกครอบครัวโดยบอกว่าที่บ้านมีขยะจำพวกนี้อยู่เลยคัดแยกเอาไว้หากทิ้งรวมกับขยะชนิดอื่นที่ทางเทศบาลมาจัดเก็บหรือทิ้งไม่เป็นที่นะคะเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อคนในชุมชนเพราะขยะอันตรายบางชนิดก็เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยและอยากให้เทศบาลได้จัดกิจกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าอาจจะไม่คุ้มกับค่าน้ำมันที่เดินทางมาแต่ก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือสังคมลดภาระของเจ้าหน้าที่อีกด้วยค่ะ
มันเป็นแค่ความรู้สึกอะครับ เรื่อง จำนวนไข่นี่มันเป็นเล็กน้อย แต่เรารู้สึกว่า เมื่อมันเป็นขยะที่อันตรายและทำลายสิ่งแวดล้อมถ้าเราได้จัดการกับมันให้ถูกที่ถูกทางนี่มันมันเกิดผลดีทางจิตใจอะครับ เป็นส่วนใหญ่เรื่องไข่นี่เป็นผลพลอยได้ครับ
คุ้มแน่นอนครับฮะเพราะจริงๆอ่ะคือคือบางคนเขาก็บอกว่าขับรถยนต์ขับรถมาเนี่ยก็คือมันก็ต้องเสียค่าน้ำมันอะไรใช่ไหมฮะแต่ค่าน้ำมันนี่อาจจะมากกว่าอีกในในสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมก็คิดว่ามันคุ้มเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าเราทิ้งแค่คนเดียวเนี่ยอย่างของผมเนี่ยถ่านไฟฉายสี่สิบสี่ก้อนเนี่ยเกิดทิ้งไปเนี่ย เออแค่คนเดียวนะฮะนะมันก็ สร้างความเสียหายได้เยอะแล้วถ้าเกิดว่ารวมกันหลายๆคนเนี่ยมันก็ยิ่งเยอะครับผมก็เลยคิดว่า มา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 ทิ้งในที่เฉพาะของมันจะดีกว่า
นางสาวรุจิยาสุขมีผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมอนามัยสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นชุมชนเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่จำนวนมากมีปริมาณขยะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตันต่อวันต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนช่วยกันคัดแยกจึงจัดกิจกรรมขยะอันตรายแลกไข่ครั้งนี้ขึ้นเพื่อนำขยะเหล่านี้ไปกำจัดอย่างถูกวิธีส่วนเหตุผลที่เทศบาลไม่ได้นำถังขยะแบบทั่วไป มาวางได้นะครับ เนื่องจากป้องกันการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ แต่หลังจากนี้จะพยายามประสานกับชุมชน เพื่อหาจุดที่สามารถวางถังขยะ โดยเฉพาะขยะอันตราย และต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ ช่วยกันคัดแยกอย่างถูกวิธี ส่วนกิจกรรมขยะแลกไข่จะจัดครั้งต่อไปนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ สามารถติดตามข่าวสารผ่าน เฟซบุ๊ก เทศบาลนครหาดใหญ่ครับ
ชีวิตประจำวันได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ มาร่วมกิจกรรมอันนี้กันขึ้นมานะคะ แล้วก็กิจกรรมในเดือนต่อไป อันนี้ฝากเก็บต่อเนาะเดือนต่อไปเราจะจัดอีกรอบหนึ่งวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ ที่ชุมชนวัดหาดใหญ่ใน ก็เก็บไว้เลย แล้วก็เอามาแลกกันได้เลยค่ะ